สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาไปชมสวนกันค่ะ สวนพริกค่ะเพื่อนๆกำลังออกดอกค่ะ กำลังออกลูกเล็กๆค่ะเพื่อนๆ เต็มไปหมดเลยค่ะนี่ พริกค่ะเพื่อนๆพริก นะคะ ออกลูกเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ออกลูกเรื่อยๆเลยนั่นค่ะ นั่นค่ะ ออกลูกเรื่อยๆเลยค่ะ ดกมากค่ะ กินเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พริก สวยงามค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากค่ะ พริกของเราค่ะเพื่อนๆ พริกสวยๆค่ะเพื่อนๆ พริกสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาชอบแดดเขาชอบน้ำค่ะเพื่อนๆ มาชมมะเขือพวงอีกค่ะเพื่อนๆ ก็ มะเขือพวงก็ออกลูกดกดีค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ออกลูกดกดีมากเลยค่ะ มะเขือพวงค่ะ นี่ค่ะ ดกเหมือนกันค่ะมะเขือพวง นี่ค่ะ ออกดอก เป็นลูกเล็กๆเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ นู่นนะคะ ถ่ายไปไม่ถึงค่ะสูงค่ะ ต้นสูงมากค่ะเพื่อนๆ ต้นสูงมาก แต่ลูกดกค่ะเพื่อนๆลูกดกดกมากค่ะ อันนี้ก็เก็บกินตลอดทั้งปีเหมือนกันค่ะ ไม่ได้ซื้อเลยค่ะเพื่อนๆ พืชผักสวนครัวของเราค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็เป็นพืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆ ก็พาเพื่อนๆชมกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ